อ๋อ ข้าเองก็แอบเศร้าเหมือนกันนั่นเนี่ยที่เจ้าต้องไปอย่างกระทันหันเช่นนี้น่ะ ข้าต้องขอโทษด้วยที่ต้องจากไปจากที่นี่ในช่วงเวลาที่สำคัญแบบนี้ไอ้ไม่เป็นไรหรอกนะข้ามั่นใจว่าก่อนที่เจ้าจะตัดสินใจเจ้ามีเหตุผลส่วนตัวที่เจ้าต้องคิดไตร่ตรองมาดีแล้วแน่แล้วอีกอย่างนะเจ้าก็ได้พิสูจน์ความจงรักภักดีที่มีต่อนายหญิงให้พวกข้าได้เห็นตั้งหลายทีแล้ว ทุกคนในสมาคมลับน่ะรู้สึกขอบคุณเจ้านะ ไม่ว่าเจ้าจะเลือกไปจากที่นี่เมื่อใดพวกข้าก็พร้อมยิ้มบอกลาเจ้าได้เสมออยู่ดีนั่นแหละแต่ยังไงข้าก็จะรีบสะสางเรื่องที่ข้าต้องทำให้เสร็จให้เร็วที่สุดแล้วก็กลับมาที่นี่อยู่ดี เจ้าไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ นายหญิงอ่ะออกมาเมื่อใดพวกข้าก็จะไปจากที่นี่เช่นกันพอเจ้ากลับมาที่นี่ก็คงไม่เหลืออะไรแล้วล่ะ เดี๋ยวพวกเราน่ะก็จะได้พบเจอกันอีกแน่นอนเจ้ามารพิษคลั่ง เก็บของละ ตั้งแต่ที่เจ้ามาอยู่กับข้าข้าก็ทำให้เจ้าต้องเจอปัญหาตั้งหลายหน
เรื่องนั้นไม่เป็นอะไรหรอก ข้าน่ะ เตรียมใจกับเรื่องแบบนี้ มาตั้งแต่ตอนที่ข้าตัดสินใจจะเป็นของเจ้าแล้วล่ะ
นั่นมันคืออะไรหรือ
อ๋อ ของขวัญน่ะ แขนเสื้อ ชุดของสำนักชิงเฉินมันใหญ่เกินไป ก็เลยทำให้ใช้ได้ทอวิญญาณได้ไม่ถนัด ข้าก็เลยตัดเย็บชุดคลุมนกฟีนิกซ์ที่ข้าเคยใส่ และทำให้มันดูเหมือนกับชุดของสำนักชิงเฉินน่ะ ข้าว่าสีนี้เหมาะกับเจ้ามากกว่า ข้าก็เลยย้อมมันเป็นสีน้ำเงิน แล้ว ข้าไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน มันก็เลยค่อนข้างจะยุ่งยากสำหรับข้า เกือบจะทำไม่สำเร็จแน่ ข้าก็เลยขอให้โซโซช่วยด้วย ถึงจะดูไม่สมบูรณ์แบบนัก แต่ข้าก็หวังว่าเจ้าจะสวมมันนะ
ขอบคุณเจ้ามากนะ ตอนเด็กๆน่ะแม่ข้าเคยทำเสื้อผ้าให้ข้าใส่ตลอดข้าไม่เคยคิดเลยว่าจะมีใครทำเสื้อผ้าให้ข้าใส่อีกข้าดีใจมากจริงๆ
ถ้าอย่างนั้นข้าจะบอกข่าวที่น่าดีใจกว่านี้ให้ดีไหม นี่ คือว่านะ
หา ว่ายังไงนะ เรื่องนั้น นี่เจ้าพูดจริงอย่างนั้นหรือ
<laughs> ดูเจ้าทำตัวเสียอาการเข้าสิ
ข้าไม่นึกเลยว่าข้าจะได้เจอเรื่องแบบนี้นะสิ
นี่ เจ้าไม่คิดจริงๆหรือว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้น ข้าแค่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าชีวิตนี้ข้าจะได้เจอเรื่องแบบนี้ด้วย
ข้าก็เช่นกันนั่นแหละ แต่ไม่ว่ายังไงข้าก็ยังกังวลอยู่ดี ว่าลูกของเราจะได้ออกมาลืมตาดูโลกใบนี้ ได้อย่างปลอดภัยไหม พวกเราจะสามารถเอาตัวรอดจากเส้นทางอันมีแต่ขวากหนามที่รอเราอยู่เบื้องหน้าได้หรือเปล่า ข้ารู้ดีว่าเจ้ามีภาระต้องแบกรับมากมายขนาดไหน แล้วข้าก็รู้ดีว่าเจ้าเองก็ไม่สามารถสลัดภาระเหล่านั้นออกไปได้เช่นกัน เฮ้ย ตอนแรกข้าก็อยากจะเป็นคนที่เจ้าจะสามารถพึ่งพาและไว้วางใจได้ แต่ท่าทางตอนนี้ข้าจะทำแบบนั้นได้ยากแล้วล่ะ เพราะอย่างนั้นข้าก็เลยจะไม่ไปกับเจ้าด้วย ข้าจะไปจากที่นี่และหาที่ซ่อนตัว ข้าจะพยายามปกป้องลูกของเราให้ดีที่สุด
แต่ว่าตระกูลถังยังตามล่าตัวเจ้าอยู่นะ ถ้าเกิดว่าพวกนั้นเจอตัวเจ้าเข้าล่ะก็
เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าตระกูลถังให้ความสำคัญกับทายาทเอามากๆ ถ้าพวกเขารู้ว่าข้าท้อง พวกเขาไม่มีทางฆ่าข้าหรอก ดังนั้นได้โปรดเจ้าจงเอาชีวิตรอดแล้วกลับมาให้ได้ เพื่อเห็นแก่ข้าและลูกของเรา
นี่ ข้าน่ะ ข้าสัญญา ว่าข้าจะกลับมาแน่นอน 2-3 วันต่อมา กลุ่มพันธมิตรมูลิมในกุยโจว เงียบเหงาชะมัด ฮึบฮะอะไรแวบๆโอ้ยกะดึกง่วงชะมัด โอ้ยง่วงแล้วเนี่ย เฮ้ยฮะเป็นอะไรนะ เฮ้ยนี่ยังไม่ใช่เวลานอนนะอ๋อฮะเฮ้ย หืม ฮะนั่นมัน หืม เฮ้อ ได้ทอวิญญาณหรือไม่ได้เห็นมันมาสักพักแล้วสินะว่าแต่เจ้านี่ช่างเป็นคนที่พิลึกเสียจริง เจ้าจะพังประตูทั้งที่ประตูนั้นไม่ได้ล็อกไปทำไมกันเล่างั้นหรือขอรับ ข้าไม่เห็นจะรู้เลย ทั้งรอบเข้ามาในยามวิกาลแถมยังพังที่ล็อกประตูนั่นอีกเจ้าไม่ใช่คนธรรมดาธรรมดาอย่างนั้นสินะทำไมเจ้าต้องอยากพบข้าด้วยล่ะ เรามาเล่นด้วยกันสักตาดีไหมขอรับ เอ้ยไอ้หนุ่มเจ้าอย่าอวดดีไปหน่อยเลยนะเจ้ารู้ไหมว่านั่นน่ะเขาเป็นใคร หา ข้าแค่จะมาเล่นเกมโกะข้าต้องรู้ด้วยหรือว่าเขาเป็นใคร หาไอ้สารเลวเนี่ยอย่าโดนฉีกแขนฉีกขาหรือไงฮะใส่หัวไปซะ หูปากนะเจ้านี่ชักจะพูดมากเกินไปแล้วนะ ขอรับนายท่าน ข้าขออภัยอย่างสูงขอรับ เกมโกะอย่างนั้นหรือ ก็ได้ เฮ้ย กระดาน เป็นกระดานเกมโกะที่มีเอกลักษณ์จริงๆขอรับ ใช่แล้ว ฮะ เพราะว่ากระดานนี่ทำมาจากกระดูกของพวกที่บังอาจมาท้าทายข้าให้เล่นเกมโกะกับพวกมันยังไงล่ะ ลัทธิอาคม จอมยุทธแห่งแสง เยลูฮวา คนพวกนั้น ยอมเสี่ยงชีวิต เพื่อเล่นเกมโกะเลยหรือขอรับ หากเจ้าต้องการจะได้ในสิ่งที่คนคนหนึ่ง ทุ่มเวลาทั้งชีวิตเพื่อให้ได้มันมา อย่างน้อยเจ้าก็ต้องยอมเสี่ยงชีวิตของตนเองเจ้าคิดเช่นนั้นไหมล่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเจ้ายังอยากจะเล่นอยู่ไหมฮะถ้าหากว่ากลัวก็จงกลับไปเสียตั้งแต่ตอนนี้ ข้าบอกท่านไปแล้วว่าข้าอยากจะเล่นขอรับ <laughs> ไม่ได้เล่นมานานแล้วสินะ เอ๊ะ <laughs> ข้าคาดหวังนะว่าเจ้าจะทำให้ข้าสนุกได้